สวัสดีทุกท่านครับ ผมคือเลมูศักดิ์ผู้ดำเนินรายการหลาย ๆ รายการในช่อง Remulesss อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าตอนนี้เกม Zenless Zone Zero มีตัวละครใหม่อย่างฮิวโก้เข้ามาแล้ว และหากใครยังไม่ทราบคุณ Remulesss นั้นมี 2 ID ID หลักและ ID รอง ซึ่งเป้าหมายในการทำ ID รองนั่นคือ M6 สักตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็ควรจะเป็นตัวละครที่คล้ายกับ Lady Sunbringer แต่เนื่องจาก ID รองของคุณ Remulesss นั้นไม่มีตัวมาแบก ID เลย จึงจำเป็นต้องหาสักตัวหนึ่งมาแบก ID ระหว่างที่รอ Lady Sunbringer M6 และนี่คือเรื่องราวการตามหาฮิวโก้ของ Remulesss เผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะครับฮิวโก้เป็นตัวละคร DPS ธาตุน้ำแข็ง ที่ความสามารถจะเน้นไปที่การ burst มอนตอนล้มเท่านั้น 3 4วิเท่เท่ว่ะ เฮ้ยมันปั่นเหมือนดันเต้เลยอะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วผมจะรอช้าอยู่ใหญ่เหรอครับ รีบเปิด stream แล้วกดหาฮิวโก้เลยดีกว่า ตัวผู้ชายย้ายไม่ว่าหรอก approve เตรียมตัวแล้วเปิด stream มากดให้คนดูอิจฉาเล่นดีกว่า ซึ่งผมก็ได้เตรียมหน่วย sniper พร้อมยิงแมวเพราะมีแมวมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว จำนวนเพชรตอนนี้มีถึง 42,000 กับอีก60 roll standee ก็มีผมจะไปหลุด rate ได้ยังไง โอ้โห ได้ผัวมันแทน oh no จาก 60เหลือ 10ล่อไป 50 มันเล่นลึกสุดใจซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งพวกมึงขำอะไรกัน อุตส่าห์พก sniper มายิงแมวแล้วลืมยิงหมา ผมเลยทำการบอกกับคนดูว่ามาขออีก 30 roll แล้วกัน ยังไม่มาฮิวโก้พี่อยู่ไหน ผมจึงแวะพักไปเปิดร้านมะนาว เปิดหาฮิวโก้ให้ช่องแชทอย่าแมวอย่าแมวมาแล้วอย่าแมวแล้วแมวแมว แมวแมวแล้วเอโคตรจังเลยดูที่เป็นเองแล้วแหวนเอาแหวนมาแหวนแหวนวงกะเล่วงกะเล่มาแหวนวงกะเล่มาเออแหวนว่าอุ้ยชื่อ เดอะเบนจี้โคตรเท่เลย ID แรกเราได้แหวนวงกะเล่แล้วก็ผ่านไปด้วยดีนะครับเอ้ย ไม่ตามไปดีผมว่ายินดีด้วยครับโอ้มีแค่ผมโชคร้ายเหรอวันเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เฮ้ยแม่ ไม่เป็นไร10 roll ถือว่าเก็บการันตีนะครับ น้องเขาขอเป็นฮิวโก้ M0 ถ้ามาไวขอไลเตอร์ด้วยครับ ผมขอให้ได้ฮิวโก้ก่อนแล้วกันนะ120 roll มันไม่รู้เลยจะได้ฮิวโก้หรือเปล่า มาแล้ว เฮ้ย เอาว่ายินดีด้วยครับโอ้ไม่มีใครหลุด rate เลย มีผมหลุด rate อยู่คนเดียว อะไรวะผมหลุด rate อยู่คนเดียวเลย30 roll เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยมาจริง เฮ้ย โอ้โหคุ้มคุ้มโอ้โหยินดีด้วยโชคดีจังวะเอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะคนดูได้ผมต้องได้ดิวะโดยการที่ผมมือทองให้ช่องแชทผมจึงได้ตัดสินใจมาลุ้นอีกทีหนึ่งกับ ID ตัวเอง <laughs> ตากูพังระบบพอมีไว้ให้เล่นเขาได้กันหมดแล้วทำไมผมจะไม่ได้ เออกูไม่เอาเลย <laughs> กูไม่เอาฮิวโก้เลยทำไมวะผมแค่อยากเอาตัวมาแบก ID เองอะเป็นไงร้องไห้เหมือนไหมการแสดง <laughs> ชีวิตอย่างกับมีมตอนนี้คนดูคงแบบพักสักครู่ขอไปคุยกับลากมะม่วงก่อน ทุกคนคิดดูผมจาก 42,500 กับอีก 60 roll เต็มข้อเต็มแข้งแถมโดนคนดูล้อใน Discord ด้วยทำไมวะ ไม่ไหวเลยวะเด็กสมัยนี้มันเอาเรื่องอะดิ แต่ไม่เป็นไรผู้ชมแชทผมจะรับความเกลือทั้งหมดนี้ไว้เองเอาเยี่ยมตาชนไหมแต่ว่าหลังจากลง stream ไปแล้วผมนัดไปมือบอลกดตู้อาวุธเลยดิแล้วได้แหวนวงโกเล่มาเอาละใครจะใช้เลยทีนี้เล่นกด 10 roll ออกเฉย ผมเลยลองเอาไปใส่ให้พรีอานิกี้ของเรา และหวังว่าดูริวดูของพรีอานิกี้ผมจะพาผมทะลวงคอนเทนต์ไปได้ จริงๆเอาไปใส่ให้ฮารุจามะน่าจะดีกว่า แต่ฮารุมันแรงอยู่แล้วเลยไม่เป็นไรช่างมันให้ดู footage การดูริวดูของพรีอานิกี้ผม ได้แหละฝากลูกพี่กับฮารุดูแล ID ไปสักปีหนึ่งก็น่าจะไหวละมั้งอาการมันก็ไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นหรอกใช่ไหม คิดมากนะคิดมากอาจจะเพราะว่าไม่ได้ปั้นพี่เบนหรอกคอนเทนต์ end game เองก็ผ่านได้สบายๆไม่เห็นมีอะไรต้องไปเครียดเลย ทำไมผมกลับมาหน้านี้อีกแล้ว อีก 16 ครั้งอย่างนั้นเหรอการที่เกมมันหลุด rate ให้ผมได้หมากับกด 10 roll แล้วได้อาวุธฮิวโก้ตัวเกมมันกำลังจะสื่ออะไรให้ผมอยู่หรือเปล่านะ 16 ถ้าผมกดอีก 10 ทียังไงก็ได้ปะมันคงไม่กลายเป็น 6 หรอกใช่ไหมยังไงซะ ID นี้ก็เป็น ID ฟรีถ้าจะเปิดมาแบก ID สักปีหนึ่งมันก็น่าจะคุ้มละมั้งน่าจะเป็นสายฟรีพอเก็บทัน Lady Springer หรือว่าตัวละครหน้าคล้าย Lady Springer แหละกด 10 ทียังไงก็ออกมันไปไม่ได้หรอกที่มันกด 10 ทีแล้วมันไม่ได้อะเฮ้ยแล้วถ้ามันไม่ได้ล่ะ อย่าเข้ามาในหัว ทำไมมันกดดันขนาดนี้ เกิดมาไม่เคยเครียดอะไรขนาดนี้มาก่อนไม่รู้อะไรแล้ว ความรู้สึกนี่มันอะไรกันความรู้สึกที่รู้สึกแย่แต่ก็รู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อยในเวลาเดียวกัน Holy hell ก่อนนะ รู้สึกแย่จริงๆเลยเปิดโรบินต่อเลยแล้วกันเอามาใช้เล่นคู่กับฮิวโก้กลายเป็นว่า ID รองนี่เหมือนมีแต่ผู้ชายแบกเลยดีกว่า <laughs> รู้สึกความหวั่นไหวมันก่อตัวขึ้นในใจเกเรเป็นบ้า เอาล่ะมารีวิวฮิวโก้กันดีกว่าจริงๆผมรีวิวฮิวโก้ไปหลายรอบแล้วแหละตัวฮิวโก้เองไม่ค่อยมีอะไรเล่นง่ายมากเพราะงั้นผมจะรีวิวเป็นความรู้สึกแทนแล้วกันก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือฮิวโก้เวล20พี่หมาเวล20ส่วนโคเรดาเวล55อาวุธประจำตัวก็ถือว่าทำออกมาได้ดูเป็นตัวละครยุคใหม่ก็จะมีสีแสงเรืองแสงระยิบระยับตามอาวุธตามไม้เน็กไทผมอะไรก็แล้วแต่เทียบกับยายผมไม่มีสักสีเลยดีกว่าจะมีก็ต่อเมื่อผมกด skill EX เท่านั้นแหละเศร้าว่ะแม่เหมยนี่ให้ดูฮิวโก้ damage เวล20วิธีเล่นก็ stun มอนก่อนเลยครับแล้วก็ buff buff อะไรก็ buff ไปพี่หมาแค่ skill ต่อเนื่องมันก็ buff แล้วไงเสร็จแล้วพอมอนล้มก็กด skill หรือว่ากดท่าไม้ตายแล้ว damage เวล20ก็คือ เดียว120,000อันนี้คืออัพทุกอย่างเต็มหมดแล้ว M6 ด้วยมันจบละเอาไว้เราไปทะลวงเกมหน้านะดูผมอัพ passive ไว้แค่ A อัพ skill แค่เวล2อัพท่าไม้ตายแค่เวล2ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีหรือใครอาจจะยังไม่ทราบขอแค่ในทีมมีตัว stun 1ตัวขึ้นไปฮิวโก้ก็จะได้ buff attack เพิ่มขึ้นตามจำนวนตัว stun ในทีมพูดง่ายๆใส่ตัว stun ของตัวแหละถ้าไม่มีตัว buff ดีๆโดยรวมถือว่าน่าประทับใจมากนะสำหรับฮิวโก้ที่ผมล้อมาหลาย patch มากแล้วด้วย standee ฮิวโก้ของผม ก็ถือซะว่ามีแค่ใน ID ลองหน่อยแล้วกันล้อมาเยอะแล้วก็เลยมีมันซะเลยแล้วก็ถ้าถามผมว่าผมชอบฮิวโก้มากที่สุดตรงไหนแล้วก็มันก็ต้อง แน่นอนว่าแผนเดิมของผมนั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ก็ยังคงมีเป้าหมายที่จะ M6 สักตัวหนึ่งใน ID รองสายฟรี ก็ถ้าที่วางไว้ตอนนี้ก็คงเป็น Lady Springer หรือว่าคนหน้าคล้ายๆกับ Lady Springer ก็จากตอนแรกที่มีเพชรถึง 42,500 กับ 60 roll ก็ขอตั้งต้นเพชรใหม่ด้วยการเริ่มต้นที่ 30,700 โดยเป้าหมายคร่าวๆก็อยากให้มี100,000ก่อนที่ Lady Springer จะมา ก็ ID รองนี้ก็จะมีการอัปเดตเป็นแบบนานๆทีแล้วกัน ใครอยากรู้ความคืบหน้าอะไรก็ว่างๆมาถามผมในไลฟ์ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะอยู่กับ ID หลักซะมากกว่า ID รองก็เก็บไปเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไรก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีก็ว่ากัน แล้วมันก็จะเป็นระเบิดตู้มตอนที่แบบ Lady Springer มาหรือว่าตัวละครที่แบบ ตัวนี้แหละ M6 แน่ๆอะไรเงี้ย ก็ถ้าถามผมนะผมมองว่าฮิวโก้เป็นตัวละครที่เล่นสนุกดีนะ ถึงแม้ฮิวโก้จะเป็นตัวละครที่โดนแกงเหมือนอีเฟลินด้วย 2 เหตุผลหลักๆเลยก็คือ 1. ไม่มีแผ่น disc ของตัวเอง 2. อยู่ระหว่าง patch ใหญ่หรือว่าซีซั่น2ที่มีคนรอตัวละครใหม่อย่างยี่สวนเยอะแยะมากมายเลย ก็อาจจะไม่แปลกถ้ามีคนกดฮิวโก้น้อยอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ โดยใครที่มีน้องหลามหรือว่ามีบีอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลไป gameplay ของฮิวโก้นั้นไม่เหมือน 2 ตัวละครนี้เลย ถ้าตัดเรื่องตัว damage ทิ้งไปก็คือ mechanic ของฮิวโก้นั้นไม่เหมือน 2 ตัวนี้เลย โดยใครมีตัวละครอย่างไลเตอร์พรีฮิวโก้ก็จะเฉิดฉายมาก ถือว่าแนะนำแล้วกันว่าใครจะเปิดพรีฮิวโก้กับอาวุธก็แนะนำว่าเปิดเป็นพรีฮิวโก้กับไลเตอร์ดีกว่า ส่วนผมให้มาอยู่กับทีม นี่แหละดีละ ก็ขอจบคลิปประสบการณ์ฮิวโก้ไว้ตรงนี้แล้วกันมาเป็นประสบการณ์แล้วแบบว่ามีหลายอย่างเหลือเกินเกิดขึ้นในคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูจนมาถึงตอนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยว่าผมไม่มีสปอน แล้วก็คุณไม่อยากให้ความหวั่นไหวก่อตัวขึ้นในใจคุณอย่างนั้นเหรอ เปิดฮิวโก้มาสิสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ Peace.
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no. I think I need a hero. I don't have no ego. 'Cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.